ก่อนเคยเชื่อในลิขิตฟ้าดิน ปล่อยชีวิตไปตามโชคชะตา แต่ฝันไม่เคยถึงฝั่ง ผิดหวังในใจเรื่อยมา เพราะฟ้าไม่มีหัวใจ จะเลวหรือดีมันอยู่ที่คน จะมีหรือจนมันอยู่ที่ใจ ดินฟ้าไม่เคยลิขิต ชีวิตจะเป็นเช่นไร อย่าเลยอย่าไปถามฟ้า บินไปให้สูงที่สุดอย่างที่คิดฝันไว้กับใจ จะยากเย็นเท่าไร บอกใจว่าจะไม่กลัว
ครั้งแรกใช่ไหม ครั้งแรกใช่ไหม มีความสุขไหม ดีใจไหม
ลองชิมน้ำทะเลยัง
ดีใจไหมเดินมาทะเล
ครับ
ปีหน้ามาอีกไหม
ไม่รอให้ฟ้าให้ดินลิขิตไม่ปล่อยชีวิตให้ผ่านไป ไม่ว่าจะสูงจะไกลเท่าไร จะไขว่จะคว้าจะฝ่าฟันไม่ยอมให้ฟ้าหรือใครลิขิตอยากมีชีวิตที่ใฝ่ฝัน ตั้งแต่วันนี้ นี่คือชีวิตลิขิตของเรา เปรียบชีวิตเป็นดังบทละคร
โครงการพาน้องท่องฝัน สานสัมพันธ์ผู้ดูแล ได้ก้าวเข้าสู่ปีที่2แล้ว พร้อมกับความคาดหวังของเด็กๆ เด็กทุกคนล้วนแต่มาจากต่างที่ ต่างถิ่น และที่สำคัญ ต่างขาดความเพียบพร้อมทั้งทางด้านร่างกาย สุขภาพ หรือแม้กระทั่งโอกาส แต่สิ่งหนึ่งที่พวกเขาแสวงหาท่ามกลางความขาดนั้น นั่นคือสิ่งที่พวกเขาเรียกว่า ความสุข ความฝัน และความหวัง ที่พวกเราสามารถมอบให้กับเด็กๆได้ หรืออาจเป็นสิ่งเดียวกันนี้ที่เราบางคนไขว่คว้ามาทั้งชีวิต และนั่นก็ไม่สายที่พวกเราจะมาช่วยกันเติมความสุขร่วมกัน
ไม่รอให้ฟ้าให้ดินลิขิตไม่ปล่อยชีวิตให้ผ่านไปไม่ว่าจะสูงจะไกลเท่าไร จะไขว่จะคว้าจะฝ่าฟันไม่ยอมให้ฟ้าหรือใครลิขิตอยากมีชีวิตที่ไฟและฝัน
อย่างน้อยก็เหลือหัวใจ ที่มันยังคงเต้นอยู่ บอกให้รู้และเตือนว่าเธอยังหายใจ หกล้มก็ลุกขึ้นยืนที่สุดมันต้องผ่านไป แม้ว่าเธอไม่เหลืออะไร เหลือเพียงหัวใจ ดวงนี้ก็เพียงพอแล้ว
ฉันมีหนึ่งถ้อยคำที่ฉันอยากบอกให้ฟัง ขอบคุณที่เธอดูแล ไม่เคยจะทิ้งกันทำทุกอย่างเพื่อรักเรา ขอบคุณ เพราะรู้ว่าฉันมีเธอที่แสนดี ขอบคุณที่สุดจากใจ ฉันมีหนึ่งถ้อยคำที่ฉันอยากบอกให้ฟัง
มาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการเติมความสุขความฝันของเด็กๆให้เป็นความจริง
ทำทุกอย่างเพื่อรักเรา ขอบคุณ